ลัคนาราศีตุล7 เดือนนี้เงินเข้าตลอดรวยดีมีเงินก้อนโต ก็สวัสดีทุกท่านนะครับและขอต้อนรับสู่ช anel ของอาจารย์เกรทเทวาครับ EP นี้ครับเป็นคน ที่ผูกดวงแล้วนะครับลัคนาสถิตตุลมาฟังแล้วจะแม่นยำมากครับผูกดวงคือใช้วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับไปผูกดวงลัคนาสถิตตุลมาฟังได้เลยครับ และดาวการเงินของคนลัคนาราศีตุลครับคือดาวอังคารครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องกล้าได้กล้าเสียแข็งแรงดูแลสุขภาพแล้วก็ต้องขยันฟิตสู้ลุยทุ่มเท สุด เต็มที่สุดกำลังก็ว่าได้นะครับแล้วจะมาได้เงินได้ทองครับ และดาวอังคารครับโคจรเฉลี่ย45วันต่อราศีครับนับรวมๆแล้วได้7เดือนครับที่ดาวการเงินจะโดดเด่นมากครับไปฟังกันเลยครับว่าจะเป็นช่วงไหนเวลาไหนกันบ้างนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับที่เราฟังอยู่เลยนะครับหรือช่วงตรุษจีนนี้ก็ว่าได้นะครับไปจนถึงวันที่26เดือนกุมภาครับดาวการเงินเราครับ ไปสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะครับแสดงว่าจะมีมุมนะครับที่จะได้เงินมาจากการเดินทางพบปะผู้คนเจรจาติดต่อเข้าสังคมโซเชียลออนไลน์ต่างๆครับเพราะฉะนั้นห้ามเก็บตัวห้ามอินดี้ห้ามมีโลกส่วนตัวครับจังหวะนี้ต้องเป็นโลกส่วนรวมครับนะเข้าไปเจอผู้คนเยอะๆจะนำมาซึ่งการเงินการทองที่ดีนะฮะและไปอยู่ในบ้านดาวพฤหัสบดีนะครับต้องใช้ปัญญาองค์ความรู้มีการเจรจาติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับจะยิ่งดีครับจะทำให้เราเนี่ย ได้เงินได้ทองเฮงเฮงปังปังรวยรวยนะครับในช่วงเวลานี้แถมเรามีดาวศุกร์นะครับโคจรได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์อีกโอ้โหอันนี้เรียกว่าดีเหลือหลายดาวศุกร์ดาวอังคารเป็นดาวคู่มิตรกันครับแสดงว่าจะได้เงินได้ทองก้อนโตนะครับหรือมีคนมาช่วยมีคนมาอุปถัมภ์ทำให้เราได้เงินเยอะเพราะนั้นต้องรีบทำเลยนะครับเจรจาติดต่อสื่อสารเยอะๆพบปะเยอะๆครับยิ่งรวยครับ และต่อมานะครับก็คือวันที่26กุมภาครับถึงวันที่7เมษายนครับติดๆกันเลยนะครับตอนนี้ดาวอังคารดาวการเงินจะได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดครับ เรียกว่าได้มากสุดเยอะสุดในปีนี้แล้วก็ว่าได้นะครับเพราะนั้นต้องทำให้มากที่สุดขยันให้สุดๆไปเลยครับนะมีมุมที่จะได้จากรถบ้านที่ดิน คนในครอบครัวนะครับเพราะไปอยู่ในภพพันธุเนี่ยเห็นไหมเพราะนั้นใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับบ้านอสังหาตัวแทนนายหน้าพวกนั้นจะโดดเด่นเป็นพิเศษ หรือถ้าไม่ได้ทำนะครับพยายามคุยกับคนที่บ้านเจรจาสื่อสารติดต่อ นะครับแล้วจะดีนะแต่ก็ฝากไว้ด้วยครับทำอะไรต้องมีแผนซ้อนแผนนะมีแผนสำรองต้องมีซิกแซกอาจจะไปคุยตรงๆไม่ได้ครับต้องมีไปคุยกันนอกรอบอะไรอย่างนี้นะครับ นะเพราะอยู่กับดาวเสาร์เนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันด้วยแล้วได้เงินมาต้องรีบจัดการแปลงทรัพย์สินนะเก็บเป็นเงินสดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอยู่กับมุมนี้ดูแล้วมีเกณฑ์จะออกครับมากกว่าที่จะเก็บเช่นเก็บในบัญชีธนาคารเนี่ยไม่ได้เก็บหรอกครับเดี๋ยวมีคนมาช่วยใช้ครับเป็นคนอื่นใช้นะไม่ใช่เราใช้ด้วยนะไม่ดีครับเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องแปรรูปเป็นทรัพย์สินแล้วเปลี่ยนเป็นชื่อคนอื่นนะเป็นชื่อแฟนชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อลูกซิกแซกหน่อยครับจังหวะนี้นะหรือเปลี่ยนเป็นอสังหาไปเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับจะยิ่งดีจะยิ่งรวยครับนะรู้เลยนะครับต้องทำแบบนี้นะนี่คือทางแก้นะครับว่าได้เงินมาต้องทำไงต่อเพื่อจะอยู่กับเราได้นานๆนะครับ ต่อมาครับวันที่7เมษาไปแล้วถึงวันที่17พฤษภาคมครับดาวอังคารอยู่ในภพปุตตะครับเงินได้จากโปรเจกต์โครงการงานระยะสั้นไม่ต้องทำนานมากนะครับทำแบบแป๊บๆเดียวจบไปเลยเป็นเคสๆเป็นคนๆไปได้ยิ่งดีครับหรือทำกับคนอายุน้อยกว่าไปเลยก็ยิ่งดีหรือเสี่ยงโชคเสี่ยงกับเด็กครับ ซื้อกับเด็กซื้อกับคนอายุน้อยกว่าเรียกว่าเด็กให้โชคครับ แล้วก็ต้องเน้นกลางคืนด้วยนะครับเพราะว่าราหูครับไปอยู่ในบ้านพระราหูพระราหูนี่โดดเด่นภาคกลางคืนหรือใช้ออนไลน์ไฮเทคเทคโนโลยีเข้าช่วยนะครับ และที่สำคัญในช่วงเวลานั้นนะครับ ดาวราหูโคจรในตำแหน่งเป็นเทวีโชคครับเรียกว่านารีอุปถัมภ์นั่นเองเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นะครับทำอะไรให้มันเกี่ยวข้องติดต่อผู้หญิงใช้ผู้หญิงเป็นสื่อกลางจะช่วยเหลือเราได้เป็นอย่างดีครับจะประสบความสำเร็จครับ นะแล้วต่อมาครับเว้นไปช่วงหนึ่งเลยนะครับไปนี่เลยครับกลางปีแล้วครับก็คือ26มิถุนาครับถึงวันที่9สิงหาคมครับตอนนี้ครับดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับอยู่ในภพปัตตนิครับเรียกว่ามั่นคง เป็นปึกแผ่นร่ำรวยนี่นะครับ ต้องทำเยอะๆเลยนะครับจังหวะนี้นะ บอกเลยครับช่วงนี้ถ้ากล้าหาญแข็งแรงขยันสู้ลุยเนี่ยสำเร็จร่ำรวยอีกจังหวะหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะดาวอังคารไปอยู่กับดาวราหูครับไม่ได้อยู่กับดาวเสาร์เห็นไหมอยู่กับดาวเสาร์เป็นคู่ศัตรูจะอยู่กับราหูเป็นคู่มิตรคู่ธาตุลมเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเกณฑ์จะหมุนเงินเข้ามาได้มากเขาเรียกว่าหมุนเงินเป็นเห็นทางรวยได้เงินเอาไปลงทุนต่อได้เงินเอาไปต่อยอดนะครับไม่ต้องเก็บอะไรมากก็ได้ก็จะยิ่งรวยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแล้วไปอยู่ในภพปัตตานีเนี่ยแสดงว่าได้อะไรได้จากหุ้นส่วนใครมีหุ้นใครมีคู่ค้าได้จากลูกค้าก็ได้ไปทำเลยครับจะดี หรือมีแฟนเรียกว่าแฟนพารวยอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เป็นจังหวะที่โดดเด่นได้ทั้งตัวเราเองความขยันได้จากคู่ได้จากหุ้นส่วนได้จากแฟนได้จากออนไลน์นะครับทำไปเลยครับจะประสบความสำเร็จโดดเด่นอย่างแท้ทรูเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ และต่อมาครับก็จะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็คือ3ตุลาถึง15พฤศจิกาครับ45วันจากนี้ไปครับดาวการเงินไปอยู่ในภพสุภะครับเรียกว่าได้เงินจาก ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูมีป๋าดันอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะครับหรือใครทำเกี่ยวกับแดนไกลทำเกี่ยวกับต่างประเทศดีหรือจะได้เงินที่ต้องออกขับรถต้องไปติดต่อไกลๆได้ลูกค้าจากที่ไกลใครทำออนไลน์ลองลงโฆษณาหรือโพสต์บูธเนี่ยให้ไกลๆจากบ้านเราไปหน่อยนะครับ อย่างนี้เลยนะแล้วก็มีเป้าหมายด้วย keep and go นะแล้วก็ทำไปจะประสบความสำเร็จบวกกับอยู่ในบ้านดาวพุธต้องพูดเยอะๆต้องซิกแซกต้องพลิกแพลงต้องแก้ปัญหาด้วยนะเพราะว่าไปอยู่ในคู่ศัตรูครับทำตามนี้รับรองสำเร็จร่ำรวย แล้วอยู่ในภพสุภะเนี่ยหมายถึงบุญกุศลแปลว่าก่อนหน้านี้เราก็ต้องทำบุญเยอะๆด้วยยิ่งดีและช่วงเวลานี้ก็ทำต่อไปอีกนะครับบุญกุศลจะหนุนดวงทำให้ยิ่งสำเร็จยิ่งร่ำรวยได้เช่นเดียวกันครับนะเพราะนั้นจากนี้นะครับเห็นไหมครับที่พูดมาเนี่ยนับรวมๆกันแล้วได้7เดือนครับเป็น7เดือนที่จะเฮงปังรวยที่สุดช่วงเวลาไหนไม่ได้บอกก็ให้เซฟนะครับไม่ต้องไปใช้เงินเยอะไม่ต้องไปเสี่ยงโชคเยอะอะไรแบบนี้นะครับก็จะผ่านได้ไม่ต้องไปลงทุนเยอะแต่ถ้าช่วงเวลาที่บอกเนี่ยจัดเต็มได้เลยนะครับนั่นคือช่วงเวลาที่ดาวการเงินโดดเด่นที่สุดและดีที่สุดอยู่แล้วนะครับก็หวังว่าคงจะใช้เป็นแนวทางในการวางแผนการเงินของปี65ได้เป็นอย่างดีนะครับ และแน่นอนครับใครฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับและกดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับเพราะอาจารย์เกตเทวาจะเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้รอดก่อนครับเพราะนั้นติดตามได้เลย แล้วก็ก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลครับเป็นรูปดวงเราเองครับ หนึ่งเดียวในโลกไม่ซ้ำใครครับก็เป็นดวงเราแล้วดีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดยิ่งเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับมันไปประยุกต์ใช้กับในชีวิตจริงได้เลยนะครับเพราะทำสีอะไรให้ไปนะไปประยุกต์ใช้กับสีกระเป๋าสีเสื้อผ้าสีปลอกหมอนสีวอลเปเปอร์อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับจะยิ่ง รวยเร็วขึ้นนะครับ3ดูลัคนาเกิดที่แท้จริงรู้ท่าดูฤกษ์สู่ความมั่นคง4บันทึกภาพไว้โทรศัพท์มือถือก็เป็นมงคลแล้วนะครับแล้วเวลาไปทำบุญวัดไหนเขียนรูปดวงตามนี้เลยนะครับแล้วไปทำบุญอธิษฐานขอพรจะ ไปขอพรครับจะสำลิดผล success สำเร็จสมหวังได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ สุดท้ายครับนำไปเป็นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับดวงเราจะแข็งเหมือนมีเทพเทวาคุ้มครองตัวเราด้วยครับนะตลอดเวลาเลยดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจนะครับ add ไลน์ @ ก่อนนะครับ a@ เนาะแล้วก็เกรทเทวา65ครับแล้วก็พิมพ์มาเลยครับสั่งภาพดวงแล้วก็บอกมาเลยทำต่อเลยนะครับก็คือบอกชื่อนามสกุลจริงวันเกิดเดือนเกิดพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับ แล้วก็โอนเงินมาเลยครับ199บาทให้ครับก็จะทำให้และส่งทางไลน์เอาไปใช้ได้เลยครับ และแน่นอนครับ ใครอยากดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาเป็นการส่วนตัวยินดีครับเพราะดูดวงดูแม่นๆต้องดูดาวพื้นดวง10ดวงบวกดาวจรอีก10ดวงจะแม่นยำมากครับ จะบอกได้หมดว่าจะได้หรือไม่ได้อะไรเมื่อไหร่ หรือช่วงเวลาไหนที่ดีครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาต้องทำเช่นไรตามนี้ได้เลยครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @great เทวา65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ @great เทวา65นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ และพบกันครับ อาจารย์เกรทเทวา